กลับมารับชมรับฟังเปิดตำนานครับ ในคลิปนี้ผมจะพาไปเปิดตำนานหนองหลวงเมืองเชียงราย ที่ใครหลายคนอาจจะยังไม่เคยทราบมาก่อน แต่ก่อนจะไปฟังกันนั้น ขอขอบคุณแหล่งที่มาจากคุณสาระหลักล้านด้วยนะครับ และหากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องกราบขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยครับ ก่อนอื่นจะขอเท้าความกันก่อนนะครับว่าหนองหลวงเป็นอ่างเก็บน้ำตามธรรมชาติ ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของจังหวัดเชียงราย มีพื้นที่ประมาณ 9,000 ไร่ ตั้งอยู่ในพื้นที่ 3 ตำบล 2 อำเภอ คือตำบลเวียงชัย อำเภอเวียงชัย จำนวนกว่า 1,000 ไร่ ตำบลดอนศิลา อำเภอเวียงชัย จำนวนกว่า 1,000 ไร่ และตำบลห้วยสัก อำเภอเมืองเชียงรายกว่า 6,000 ไร่ครับ ทั้งนี้บริเวณรอบปากอ่างเก็บน้ำหนองหลวงเชียงราย มีเกาะปรากฏอยู่ทั้งหมดคือ เกาะแม่ไม้ เกาะดงมะเฟือง เกาะสันป่าเป้า เกาะสันกลาง เกาะทองกวาว เกาะใหม่เย็บ เกาะขนุน และเกาะไผ่เหมย โดยที่ผ่านมามีชาวบ้าน และกลุ่มนักสำรวจตรวจพบเสาวิหาร วัด โบราณสถาน ปากถ้ำ อยู่เลยจากฝั่งอ่างเข้าไปในเขตเกาะแม่ไม้ เกาะดงมะเฟือง อีกทั้งยังขุดพบของโบราณขนาดใหญ่จำนวน 12 ใบ ในบริเวณหน้าศาลเจ้าแม่หนองหลวงเชียงราย จึงสันนิษฐานกันว่าอ่างเก็บน้ำหนองหลวงเชียงราย เป็นเมืองโยนกชัยบุรี ซึ่งล่มจมไปในสมัยพระเจ้ามหาชัยชนะ เมื่อพุทธศักราช 3070 โดยเหตุอาถรรพ์ที่ชาวเมืองฆ่าและพากันกินปลาไหลเผือก จนเกิดอาเพศแผ่นดิน ทำให้เมืองจมหายไปในอาณาจักรเชียงแสน จุดกำเนิดหนองหลวงในสมัยก่อน ในบริเวณหนองน้ำหรือหนองหลวงในสมัยก่อน เป็นเพียงที่ราบลุ่ม แต่ก็มีน้ำขังอยู่ตลอดปี และในบริเวณรอบๆข้าง ที่ที่ชาวบ้านจับจองที่ดินกันเอาไว้เพื่อทำมาหากิน แต่วิสัยทัศน์และทัศนคติของบรรพบุรุษ และผู้นำของชาวหนองหลวง เห็นว่าลุ่มแม่น้ำแห่งนี้ คงจะมีประโยชน์เกี่ยวกับน้ำกินน้ำใช้ ในอนาคตจึงได้พากันเสียสละที่ดินของตนเอง ในบริเวณรอบๆของหนองน้ำนี้ ให้เป็นของสาธารณะ เพื่อที่จะใช้หนองน้ำบริเวณนี้ เป็นที่รองรับน้ำฝนไว้ใช้ในการอุปโภคบริโภคของชุมชน และความคิดนี้ก็ได้สร้างหนองน้ำที่มีขนาดใหญ่มาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบัน ซึ่งสมควรอย่างยิ่งในการอนุรักษ์ สภาพของน้ำในหนองหลวง ที่บรรพบุรุษได้สร้างทิ้งไว้ให้เป็นประโยชน์ต่อคนรุ่นหลังของชาวหนองหลวง ตำนานหนองหลวงเชียงราย พระเจ้าพังคราช สืบเชื้อสายมาแต่ราชวงศ์สิงหานวัตรต้นราชวงศ์เชียงแสนโบราณ เมืองโยนกนาคบุรี มหาศักราชได้ 277 ในการนั้นอำนาจการปกครองอ่อนแอมาก ทำให้พวกขอมยึดเมือง จนพระเจ้าพรหมกุมารราชบุตรกอบกู้เมือง กลับคืนมาได้ และเปลี่ยนเป็นเมืองโยนกชัยบุรี ขณะนั้นแว่นแคว้นโยนกมี4นครด้วยกัน คือ 1. โยนกชัยบุรี 2. เวียงชัยนารายณ์พระยาเรือนแก้วเป็นผู้ครอง 3. เมืองชัยปราการ พระเจ้าพรหมกุมารเป็นผู้ครอง 4. เวียงผางรางคำ เจ้าทุกขิตะกุมารคลองลุศักราช 333 พระองค์พังคราชเจ้านครโยนกชัยบุรี ทรงพระประชวรและได้สวรรคต มหาอุปราชทุกขิตะจึงขึ้นเสวยราชสมบัติสืบต่อได้ 16 พรรษา ก็ทรงสวรรคต องค์มหาวันราชโอรสจึงขึ้นครองราชสมบัติแทน เมื่อศักราช 369 ฝ่ายองค์พระเจ้าพรหมราช ได้ครองราชสมบัติเมืองชัยปราการได้ 59 พรรษา ก็ทรงสวรรคต พระชัยสิริราชโอรสจึงขึ้นเสวยราชสมบัติแทน ตอนที่ 1 จับลูกพญานาค ลุศักราช 370 ได้เกิดเหตุการณ์สำคัญขึ้นแก่นครโยนกชัยบุรี กล่าวคือ เมื่อวันเสาร์แรม 7 ค่ำ มีลูกพญานาคตัวหนึ่ง ลำตัวใหญ่และยาวประมาณเท่าลำตาล ลักษณะขาวผ่องดังสีเงินยวง ยาวประมาณ 7 วา เล่นน้ำอยู่ในแม่น้ำกุกะนาที หรือแม่น้ำกก แล้วมาเกยร่างพักอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ชาวบ้านไปหาปลาในแม่น้ำกกพบเข้า ก็เข้าใจว่าเป็นปลาไหลเผือกยักษ์ ได้ใช้อุบายที่จะฆ่า โดยหากว่าการเข้าไปจะทุบตีปลาไหลขนาดใหญ่นั้น หากไม่ตายทันที เกรงจะเป็นอันตราย จึงชวนกันไปกลิ้งขอนไม้ใหญ่ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่ลูกพญานาคนอนอยู่ เมื่อกลิ้งขอนไม้มาใกล้ระยะแล้ว คนทั้งหลายจึงดันท่อนไม้ที่มีขนาดใหญ่หล่นลงไปทับหัวพญานาค เสียงดังสนั่น ลูกพญานาคจึงถึงกับแหลกเหลว จึงพากันแจ้งข่าวกับพวกในเมือง ชักชวนกันหลายร้อยคนพากันเอาเถาวัลย์และเชือกมาฉุดลากเข้าไปในเมือง พร้อมกับกราบทูลพระเจ้ามหาชัยชนะว่า พวกเขาได้ไปหาปลาไหลในลำน้ำกก พบปลาไหลเผือกยักษ์ตัวโตมากนอนเกยตลิ่งอยู่ จึงช่วยกันฆ่า และชักลากลำตัวมาถวาย จะทรงโปรดประการใด พระเจ้ามหาชัยชนะได้ทราบเรื่องเช่นนั้น ก็ไม่ได้เฉลียวพระทัย คิดว่าคงเป็นปลาไหลธรรมดาแต่มีขนาดใหญ่ จึงทรงอนุญาตดำรัสให้แล่เนื้อปลา แจกจ่ายกันกินทั่วเมือง พวกชาวบ้านจึงพากันออกมาทำการแล่เนื้อพญานาคแบ่งกัน ปรากฏว่าขณะนั้นฝูงชนทราบเรื่อง ได้พากันยื้อแย่งเนื้อพญานาคกัน และแม้จะแบ่งกันไปสักเท่าไหร่ ก็เป็นที่น่าอัศจรรย์ เนื้อปลาไหลเผือกตามที่ชาวบ้านเข้าใจกันก็ไม่หมดไป กองเนื้อก็ยังคงเหลือมากมาย ตอนที่ 2 พญานาคตามหาลูก ฝ่ายพญานาคเห็นลูกหายไป จึงเที่ยวติดตามหาทั่วพิภพก็หาไม่เจอ จึงติดตามรอยชำแรกพระสุธาขึ้นมาเรื่อยๆ จนพบกองเนื้อใหญ่ที่ชาวบ้านพากันแหล่เหลือทิ้งไว้อย่างมากมาย จึงรู้แน่ว่าลูกของตนถูกฆ่าเสียแล้ว และต้องการจะทราบว่าลูกถูกฆ่าเพราะเหตุใด จึงแปลงร่างเป็นมานพน้อย เดินทางเข้าไปในเมืองเพื่อสืบหาเรื่องราว ครั้นเมื่อถึงบ้านหลังหนึ่ง จึงตรงเข้าไปถามหาเจ้าของบ้าน ปรากฏว่าเป็นหญิงชราอายุมากแล้ว มีนางว่าจุมปาทอง หรือจำปาทอง อาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้นเพียงผู้เดียว ไม่มีสามี ไม่มีบุตรธิดาไว้สืบสกุล มานพน้อยจึงถามเอาเรื่องว่าคนในเมืองเขาทำอะไรกัน หญิงชราได้เล่าว่าวันนี้ชาวเมืองพากันชื่นชมกับการได้กินเนื้อปลาไหลเผือก มานพน้อยก็ถามยายว่าทำไมไม่กินเนื้อปลาไหลกับชาวบ้านคนอื่นๆหญิงชราตอบว่าเป็นคนอายุมากแล้วไม่อาจที่จะมีเรี่ยวแรงไปยื้อแย่งกับเขาได้จึงไม่ได้กินมานพน้อยได้ฟังจึงบอกยายว่าอย่าเสียใจไปเลยยายจะอยู่ดีมีสุขและบอกกับยายปิดประตูอยู่แต่ในเรือนอย่าลงจากเรือนเป็นอันขาดครั้นล่วงราตรีคืนนั้นในปฐมยามจึงได้เกิดเสียงดังสนั่นสถานไปทั่วด้วยแผ่นดินไหวแล้วก็สงบลงต่อมาเข้ามัชฌิมายามแผ่นดินก็ดังกึกก้องสนั่นหวั่นไหวเป็นคำรบสามเมืองโยนกชัยบุรีทั้งเมืองล่มจมหายไปในแผ่นดินกลายเป็นหนองน้ำใหญ่ทั้งเมืองคงเหลือแต่เรือนหญิงชราม่าอยู่เพียงผู้เดียวพระเจ้าแผ่นดินและขัตติยวงศาพร้อมอมาตย์ราษฎรทั้งหลายได้ถึงการเกียริยาไปตามกรรมครั้นต่อมารุ่งเช้าคุณพนาพร้อมกับชาวบ้านได้พากันเข้าไปดูเมืองที่จมหายไป เห็นเรือนหลังหนึ่งค้างอยู่บนเกาะจึงได้พากันต่อแพไปตรวจดูพบกับหญิงชราม่าอยู่ในเรือนคนเดียวจึงถามถึงเหตุการณ์หญิงชราเล่าถึงเหตุการณ์กล่าวมาข้างต้นถึงสาเหตุที่เมืองจมหายไป หญิงชราม่ายเล่าว่าขณะที่เมืองเกิดเสียงดังครั้งแรกนางได้ปิดประตูลงกลอนไว้ตั้งแต่หัวค่ำตามคำแนะนำของมานพน้อยพอเกิดเสียงดังรู้สึกว่าแผ่นดินไหวสะเทือนรุนแรงตัวเรือนไหวโยนไปมาตัวแกก็ต้องกอดเสาเรือนเอาไว้เพื่อไม่ให้กลิ้งไปกลิ้งมาจะลงหนีจากเรือนมานพน้อยก็ห้ามไว้จึงอดทนอยู่ในเรือนจนได้ยินเสียงดังสนั่นเป็นครั้งที่สามได้ยินเสียงน้ำไหลมาอย่างแรงๆรอบๆเรือนแต่ความมืดทำให้มองอะไรไม่เห็นครั้นรุ่งสว่างมองออกไปตามช่องฟ้าเห็นเมืองทั้งเมืองจมหายไปจึงเกิดความกลัวไม่กล้าลงจากเรือนจนท่านขุนพันนาได้มาพบเมื่อขุนพันนาได้ทราบเรื่องแล้วจึงรับหญิงชราขึ้นมาบนแพถ่อไปรับเลี้ยงดูไว้อย่างดีและได้ตั้งให้เป็นพญาหญิงต่อไปในเรื่องบอกให้รู้ถึงประวัติความเป็นมาของเกาะแม่ไม้เกาะเกาะหนึ่งที่อยู่บริเวณของหนองน้ำหนองหลวงเชียงรายแล้วยังคงมีอีกหลายๆเกาะที่ได้กล่าวมาแล้วซึ่งในแต่ละเกาะก็มีประวัติความเป็นมาเหมือนกับเกาะแม่ไม้เช่นกันและนี่ก็คือเรื่องราวตำนานหนองหลวงแห่งเมืองเชียงรายที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยและหากท่านผู้ชมอยากให้เรานำเสนอเรื่องใดก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับและก่อนจากกันในคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานเปิดตำนานและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับวันนี้ผมและทีมงานเปิดตำนานต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ